โปรครับ ผมอยากจะถามโปรว่าทำไมผมตี driver แล้วมักจะลอดลูก
สำหรับ Q&A วันนี้ เหตุการณ์ในลักษณะการตีแล้วลอดใต้ลูกเนี่ย เกิดขึ้นได้ สำหรับมือดีก็เกิดได้ถ้าตีเหล็กในรัฟ
อ๋อใช่
ลูกลอยๆเงี้ยเราไม่ว่ากัน
อ่า
อาการนั้นมันสามารถเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้า driver ปักทีโดนเนี่ย น่าจะยังเป็นมือเริ่มต้นอยู่
อืม
มือชำนาญแล้วไม่น่ามีอาการนี้
แต่เคยเห็น European Tour ที่มาแข่งเมืองไทยก็มีรอดๆนะ
จริงเหรอ
จริง
รอดเลยเหรอ
รอดเลย
คืออาการนะครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยแล้วกันเอาเป็นว่า รายการ TEE OFF ไม่กล้าลงทุนก็ว่ากันได้นะยอมรับก็ได้เพราะถ้าให้โปรตีนตีลอดลูกจริงๆเนี่ยด้วย
อืม
driver สมัยนี้เนี่ยนะ โอกาสที่ไม้นี้จะไม่ได้กลับมาใช้อีกเลยค่อนข้างสูง
ก็ได้ก็เลยเอาของโปรโอมา
อ๋อแล้วแสดงเลย
เออใช่ไหม
พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
น่ากัดฟันกอดๆอยู่นู่น
คือถ้าเกิดอาการลอดลูกเนี่ยนะครับหมายความว่า ไม้
อืม
เข้ามาในมุมที่ชันเกินไปหรือปักทีสูงเกินไปก็แล้วแต่แล้วลูกเนี่ยโดนตรงกระดองบนน่ะ
อืม กระดองปัง
ขอบบนสุดของไม้หรือโดนกระดองซึ่งมีโอกาสที่ไม้จะร้าว
ใช่
กระดองร้าวหรือไม้แตกได้ด้วยซ้ำนะเพราะมันเป็นจุดเชื่อมระหว่างหน้าไม้กับกระดองพอดี
อ่า ถูก ถูกแล้วมันจุดที่บางที่สุด
โดนแถว เป็นจุดที่บางมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
โดยธรรมชาติของการสร้าง
เอาแบบขออนุญาตไม่ทำแบบผิดให้ดูแล้วกัน
แต่ว่าจะบอกว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไร
โอเค
นะครับส่วนหนึ่งอย่างที่เจว่านะครับก็คือว่า มุมเข้าเนี่ยมันผิด หลักๆเราเนี่ยจะไปชินกับการตีเหล็กที่เหมือนกับเราจะตีอัดลงมาที่ลูก นี่พอมาเป็น driver เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปใช้ความรู้สึกเดิม นะความรู้สึกเดิมก็คือ downswing ลงมาปั๊บยังเป็นมุมที่ค่อนข้างอัดลงมาเพราะนั้นมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวกระดองหรือด้านบนของไม้เนี่ยมันเข้ามาหาลูก ก่อน ก็เลยเกิดอาการลอด นะครับอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจ บางครั้งมันอาจจะเกิดจากความเขาเรียกอะไร ใช้ความรู้สึกเดิมของเหล็กมาใช้ อันนี้ในแง่ของความไม่เข้าใจเนี่ยก็คือในแง่ของการ set up เนี่ยโดยปกติเนี่ยแน่นอน driver ถ้าคุณตีได้มุมเข้าที่ถูกต้องก็คือมาจากด้าน ในนะครับมาจากด้านล่างถึงจุดต่ำสุดแล้วเสยขึ้นไปชนซึ่งเป็น มุมเข้าที่เหมาะสมกับ driver เนี่ยต่อให้ทีสูงขนาดไหน ก็ไม่น่ารอด นะครับไม่น่ารอดลูกนะไม่ใช่ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดนี่โดนเพื่อนกินเห็นๆเลยนะฮะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
<laughs>
คราวนี้ ก็คือว่าถ้าคุณรู้ว่านะครับมุมเข้าเป็นอย่างไรโดยมุมเข้านี้มันจะถูกจัดการด้วยการ set up ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
โอเคสรุปคือถ้ามีอาการลอดใต้ลูกวิธีแก้คือ
วิธีแก้นะครับคือ1อันดับแรกเลยเช็ค setup ก่อน เช็ค setup ก็คือว่าถ้าคุณวางตำแหน่งลูกที่ถูกคือประมาณ ส้นเท้าซ้ายนะครับถ้าค่ามาตรฐานของ driver คือส้นเท้าซ้ายเนี่ย โดยปกตินะครับถ้า Impact เรามาได้ถูกต้องสวิงถูกต้องแล้วเนี่ยไม้จะถึงจุดต่ำสุดที่2นิ้วจากส้นเท้าก็หมายความว่าจุดต่ำสุดจริงแล้วมันอยู่หลังลูกสำหรับ driver เมื่อถึงจุดต่ำสุดแล้ว ไม้ก็จะเริ่มเสยขึ้นมาปะทะลูกเองในช่วง Impact
ซึ่งเสยเองไม่ต้องช่วยเสย
ไม่ต้องช่วยเสยนะครับคราวนี้ บางคนตำแหน่งลูกถูกโอเคปั๊บยังรอดอยู่ครับโปร อันนั้นอาจจะมีการหลงในเรื่องของ setup นะครับคือเหล็ก7เนี่ยเราจดลูกอยู่ตรงกลาง นะครับปึ๊บตีลงมาปั๊บจุดต่ำสุดอยู่หน้าลูกนิดหน่อยมันก็จะเป็นมุมที่อัดลงมา พอ driver ลูกซ้ายปุ๊บบางคนงงๆไง เอ๊ะทำไมแล้วตัวฉันทำไมมันอยู่ข้างหลังเยอะก็จะตามมาเงี้ย พยายามจะให้ feeling เดียวกับไอ้เจ้า
ไหนขอเปรียบเทียบขอเปรียบเทียบ
บอลเหล็ก โอเค นะ อันนี้คือตำแหน่งลูก นะครับมุเหล็ก7กับ driver ที่ Impact ปั๊บ เหล็กนี่คือลูกแล้วก็ถึงจุดต่ำสุดแต่ driver เนี่ยถึงจุดต่ำสุดแล้วก็เสยขึ้น แต่ feeling ของคนเนี่ยเวลาเราจดเหล็ก7ปั๊บ เรียงแกนเรียบร้อย setup สวยงามศีรษะอยู่หลังลูกนิดหน่อย พอตำแหน่งลูกเลื่อนด้วย setup เดิมคุณจะรู้สึกว่าลูกมันอยู่ซ้ายจัด กว่าเดิม ไม่คุ้น ตาม มา setup
ซึ่งถ้าตีเหล็ก7อย่างนั้นพอจะไปไหว
พอไปไหว
พอจะก้อมแกล้มได้
พอก้อมแก้มได้
แต่ driver แย่ละ
พอแกนคุณเปลี่ยนปุ๊บอันนี้แกนแทนที่อยู่ข้างหลังนับ center อยู่ข้างหลังแล้วมุมเสยเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนเราเลื่อน center มา setup ผิดปุ๊บ ตีอัดลงมาเหมือนเดิมลอดลูก เรียบร้อย นะครับ อันนั้นคือ ประเด็นที่อยากจะนำเสนอก่อน อันที่สอง setup อะไรก็ถูกหมด ไปใช้ feeling ของการตีเหล็ก
ตำแหน่งถูก ball position ถูกเท้าถูกถ่ายน้ำหนักถูกไม่ล้นไปข้างหน้าแล้ว แต่ขาสวิงขาลง
ไป feeling คือเรียกอะไรโปรก็จะชอบพูดว่าวงเดียวกัน ตีเหมือนกันละครับ นี่ตีเหมือนกันเนี่ยในแง่ของโปรพูดเนี่ยจะเป็นพูดในเรื่องของ mechanic นะครับก็คือทุกอย่างจะ take care ตัวเองแต่พอเป็นความรู้สึกของคนเนี่ยนะครับตีอัดก็จะ ทั้งที่ setup ถูกนะ แต่ตอนลงพยายามจะอัดลูกก็อาจจะมีการเคลื่อนการ อะไรของ center ที่ทำให้ความรู้สึกจะต้องเป็นการตีอัดลูกเสมอก็อาจจะเกิดอาการลอดได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น
แบบฝึกหัด
แบบฝึกหัดที่จะช่วยนะครับ หนึ่งคือเช็คก่อนนะครับตำแหน่งลูกถูกต้อง นะครับถ้านึกอะไรไม่ออกคิดว่านี่คือเหล็ก7ก่อน เอามาไว้ตรงกลางนะครับจด setup ให้เรียบร้อยเหมือนเหล็ก7ก้าวเท้ากว้างขึ้นเล็กน้อยสำหรับ driver แล้วก็เลื่อนหัวไม้มาหาลูกอันนี้จะทำให้เราไม่หลงการ setup ก็คือ setup เราถูกละโอกาสที่จะตีแล้วเป็นจังหวะเสยก็น่าจะดีขึ้น นะครับ สำหรับคนที่ตีแล้ว ทำแล้วยังมีอาการ แนะนำแบบฝึกหัด อีกอันหนึ่งก็คือ นะครับเหมือนจดเหล็ก7เหมือนกันแต่แทนที่จะเอาหัวไม้ไปเนี่ยเอาไว้ตรงเหล็ก7นี่แหละ เพราะว่าจากตำแหน่งที่เราจดกับตำแหน่งที่จะปะทะเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะต้อง ปะทะขึ้นไป เสยขึ้นไป
ก็คือสามารถจะจรดแล้ววางไม้ประมาณกลางตัว
ใช่
แล้วตีตามท่านั้นได้เลย
ได้เลย
ออกรอบจริงตีจริงอย่างนี้ก็ได้
ได้ก็ไม่ได้ผิดกฎเขาห้ามไม่ได้ห้ามว่าจะต้องจดตรงไหนนี่
ได้ทำให้ดูหน่อย
เอาแบบไหนก่อน
เอาแบบฝึกเลย
เอาแบบฝึกเลยนะ
เอาแบบฝึกเมื่อกี้
ครับจดปั๊บนะครับตำแหน่งลูกถูกต้อง จดเหมือนเหล็ก7สำหรับ driver ยืนกว้างขึ้นมาเล็กน้อยแล้ววางไม้ไว้ที่นี่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ไปได้เลยนะครับสวิงไปเลย
จบ เป็นวิธีแก้ที่โดยทั่วไปแล้วได้ผลฉับพลัน คือทันทีที่เอาไม้มาวางตรงนี้ หางลูกวางไว้กลางเท้าและให้ตีจากตรงนี้ถ้าทำใจว่าตีได้เนี่ย
ใช่
โดนดี
ยังไงก็เสย
ไม่มีลอดลูก
ถูก
อาการลอดลูกหายไปโดยทันที
ถึงแม้ทีจะสูงนะครับมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สาเหตุหลัก
ไปลองดูครับมีแบบฝึกหัดชัดเจนนะครับลองแบบฝึกหัดนี้ดูวางไม้ตำแหน่งกลางตัวแต่ setup ต้องถูกหมดที่เหลือ
ที่เหลือต้องถูกก่อน
แล้วตีปกติเนี่ยนะไม่รอดแล้วหายเลย
ครับ
จบหายขาดด้วย โชคดีครับ
<laughs> ครับผม